ก็อย่าเว้าไปหลายทอปู่เอ้ยเพิ่นสิว่าเว้าเกินอ่าเว้าหลายหลายเออมันบ่แม่นขายยาหากไม้ปู่อ่าเน้นเอาแต่หม่องใดมันมีสรรพคุณนั่นปู่ เออให้ตาลูกตาหลานได้มีโชคมีชัยน่ะ
อ่า
นั่นล่ะเออเพิ่นก็ใหญ่กันซุคนแล้วเฮาไปเว้าบ่ได้ดอกเพิ่นก็สิว่ามันสอนโตมันเองโลด
พ่อครับไอ้ที่ว่าลายมือปู่ที่เพิ่นเขียนให้มื้อนั้นก็คือเพิ่นเพิ่นปล่อยด่วนเลยแม่นบ่ครับมื้อนั้นปู่
เออ มื้อนั้นก็ มันบังเอิญอีหลีได้บ่าวศักดิ์
ครับผม
เออพ่อก็ว่ายังสิได้ปรึกษากับครูบาอาจารย์หามื้อหาเวลาซะก่อนเนาะ
อืม
ว่านี่อยู่บ่ได้มันบ่เคยเป็นนั่นล่ะ
ครับ
หมู่เพิ่นยังเฮ็ดหยังบ่ทันเลยก็ว่าบ่มีหยังก็สร้างไปมามามาพาออกไปแน่ อาจังได้ออกมานี่
ครับ
เออ ฮ้ายซ้ำเด่นนั่นถามหมู่เพิ่นเป็นหยัง
อืม
เพิ่นฮ้ายยังไดแน่บ่มื้อนั้นวางไหน เออให้หมู่มึงไปนี่หมู่มึงยังพอนั่นทีพ่อจะได้กินได้อยากได้เงินได้ทองนะหมู่มึงก็บ่ได้
อืม
เออยาอันใดดีๆไปหาซื้อมาสาหัวสาหางหมู่มึงออก เออให้หัวมันบางซะมันคิดหยังมันจังสิออกว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็พากันเว้าหุ่นจมตัวนั้น แม่นี่หลีแล้วมันโง่ปู คันว่าบ่เข้าใจกูก็ว่ามากูสิพลิกสิปีนให้กูก็เฮ็ดให้มันก็บ่ซื้อเอา
อืม
เออก็ยอมรับไปติ
อันนี้พ่อตัวนี้เป็นลายมือเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ต้นนี้แม่นบ่เหรอ นี่แม่มาเบิ่งน้ำเพิ่นเบิ่งแม่นบ่
พ่อกูว่าแม่นตัวนี้บ่
ที่ลายมือเพิ่นให้มือนั่นนี่แม่ นี่ เออเพราะว่าพ่อเองมันบ่ได้สนใจเอา
ครับผม ลายมือปู่นะครับผม
อ่านี่ล่ะที่ลายมือเพิ่น
ปล่อยต่องวดเลยนะครับ
อ่ามือเพิ่นอันมาให้มือนั้น
ปล่อยต่องวด
อ่า เพิ่นบอกว่าจังได๋พ่อก็สิปล่อยเลย
อืม
เออไผสิวางใดก็สร้าง
ครับใครเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เนี่ยมันสิเป็นตัวนี้เนี่ย เออเพิ่นก็ให้แค่นี้เอง
อืม
ตามตัวบน เนี่ยสองตัวล่าง
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ระวังให้มันดีแน่เด้อนี่ อ่าแต่ว่ารอเบิ่งอีกสักก่อนหมู่เฮาจังไดก็ต้องมี
ครับผม
มีมื้อสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้ายนะครับ
อืมเออสิได้เบิ่งสิได้ให้ปู่คัดให้เบิ่งให้อย่างชัดเจน เออมันสิบ่ได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าทุกหม่องทุกบ่อนได้ไปซื้อไปยายหลายเพราะว่าทุนเฮามันน้อย
ครับ
อ่า
ครับผม
แต่ว่ารัฐบาลไทยเฮามันออกวันที่สิบเจ็ดเนาะ
แม่นครับผม
อ่าวันที่สิบเจ็ด รอเบิ่งมื้อดีๆ เราหมู่เจ้าก็สิบ่ได้ถามพ่อดอกเที่ยวนี้
อืม
เออสิไปไสไปสิว่า อ่าบ่เป็นหยังดอกบ่บ่ตายหีจากดอก อืมมาเลย กัดไว้ในแขวอยู่มันมันมันเป็นในตัวนี่ล่ะ
กัดวันนี้ครับ
เดี๋ยวสิเขียนป้ายบางใหญ่ติดให้หมู่เจ้าเบิ่งเลยล่ะมื้อนี้ นี่จังไดเป็นหยังก็เป็น เออผู้ใดสิว่าโอ้มาโอหังแถวมันก็ให้มันว่า
อ่า เพราะว่าปู่เราเปิด
พี่น้องสิบ่ได้มาเว้ามาถามบ่ได้มาแปลกันยาก
ครับ
อืมติดติดตั้งไว้นี่ล่ะผู้ใดขึ้นมาเบิ่งเลย อ่าปล่อยเลยล่ะเที่ยวนี้ปล่อยเด็ดๆอีกล่ะ คันมันเป็นจังซี่ได้ เออ บัดนี้ก็บอก หมู่มึงนี่อย่าหัวหัวหนาหัวปึกไรเด้อ อ้าว กูให้หมู่มึงแล้วก็ขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปหม่องเก่าพุ่น
อืม
เออขึ้นไปพุ่นแล้วมึงก็พากันลงมาหม่องเก่าเด้อ
ครับ
อืม หมู่มึงอย่าหนีจากนี้ได้ อย่าแตกจากนี้ไป
ข้างล่างมองเก่า
คันแตกจากนี้ไปก็แล้วแต่หมู่มึง
อืม
ให้ไว้แล้วไผมักก็ ซื้อ ไผบ่มักก็บ่เป็นหยังแล้วว่า
อืม หมดหมดแล้วนะครับผมแนวทางของปู่ขาวนะครับโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ผมจะย้อนหลังให้ เอฟ ซี ได้ดู
ย้านลืม
กลัว เอฟ ซี ลืมนะครับผมต้นงวดใครที่จำได้นะครับผมที่พ่อแมว อ่าออกมาที่ศาลแล้วปู่ขาวเขียนให้เลยตัวนี้นะครับคือต่องวด เอฟ ซี อย่าลืม นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับผมก็
แม่น
สองห้าสามแล้วก็หนึ่งสาม
เออแม่น
นะสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ กระท่อมละสังขาร บ้านรุนนะครับผมหลวงปู่สวงแต่วันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมว่า
หลังจากที่พี่ทัดปล่อยเลขไปแล้ว
แม่น ปล่อยไปแล้วพิทัศน์ฝัน
ฝันอิหยังบ่
เกี่ยวกับหลวงปู่อีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าหลวงปู่มาหาพิทัศน์อีกหรือเปล่านะครับ
หรือว่าจะฝันจั่งใดก็รอติดตามเนาะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมากับวิสุภาพรนะท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
กับทีมงานพี่ๆหลายๆช่องนะครับวันนี้
หนาวหนาว
นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราค่อย เข้าไปนะครับผมรับชมด้วยกันนะครับผมอยู่ด้านในจะเป็น ตรงจุดละสังขารเลยนะครับจะมีการก่อกองไฟนะครับผมอยู่ด้าน หน้า กระท่อมปู่นะครับผม
ขาดบ่
ก็อยู่กับหลวงปู่ก็เกี่ยวกับหลวงปู่นี่แหละ
อืม
ฝันว่า เนาะความฝัน
ครับผม
เมื่อคืนวันพระ
อืม
ช่วงที่ผมจะฝันก็คือจุดเทียนรอบนี้ รอบนี้ประมาณแปดทิศ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณสิบเก้าแล้วข้างหน้าก็ยี่สิบเก้า
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ ตรงศาลปู่ก็แปดทิศ จุดทุกวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำผมจะจุดรอบนี้แต่ถ้าไม่ลมแรง
อืม ครับ
ครับก็ได้ ส่งให้พี่คมทรัพย์ได้ดู
อืม
ครับแล้วก็นอน แต่ก็หนาวๆก็ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะมันเด็กมันรั่ว นอนไม่หลับหนาวเกิน
อืม ครับผม
ครับ ก็ฝันว่า ปู่อันนี้เห็นหลวงปู่เลยนะ
อ๋อ
ฝันหลวงปู่ว่าให้ไปซื้อ ชุดผ้าไตรจีวร
ครับ
มาถวายท่านหนึ่งชุด
อื ม
ครับหนึ่งชุดก็ประมาณ แล้วแต่เราจะเอามันจะมีชุดละแปดร้อยชุดละเก้าร้อย
ครับผม
ชุดละห้าร้อยไม่เกิน ไม่เกินพันสอง ผมก็เลยเอาชุดละเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทมา
อืม ครับ
ถวายหลวงปู่ พอดี ความฝันนั้นก็เป็นจริงว่ามีคนมาถวายด้วยก็มาจากโคราชจริงๆพี่แตงน้อยเมื่อเช้า
อืม
ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ผมก็พอดีขับรถกลับไปบ้าน ไปเอาจีวรมา แล้วมาวางพี่เห็นปุ๊บก็วิ่งไปไหว้พี่ทัศน์ โอ้พี่มาเมื่อไหร่มาเมื่อกี้ ก็ได้พาแกถวายด้วย ครับมันนั้นคือหลวงปู่ให้ถวายจีวรแต่ในความฝันหลวงปู่บอกว่า
อืม
จีวรนี้ให้ซื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อืม
ครับ ครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แต่ก็ในจีวรจะมีตัวเลขอีกหนึ่งชุด ที่เขาแปะมาในอันนั้นเลย แต่ก็ต้องรอดูก่อน ครับแล้วก็มาถวายในความฝันก็มีคนมาเยอะ ผมว่าถนนนี้น่าจะสำเร็จ ที่เปิดเปิดโชคลาภให้หลวงปู่ให้สร้างถนน
อืม อ๋อ
ครับก็ได้ฝันว่ามีคนมาเยอะแยะแล้วหลวงปู่ให้ซื้อชุดผ้าไตรมาถวายท่าน
ครับ
ครับก็ฝันประมาณนี้ พอดีหนาวเกินไปก็เลยลงมาก่อไฟให้หลวงปู่ เพี้ยเลยทีนี้
อืม
<laughs> ครับอันนี้ก็ดูนิดนึงเนาะ
ครับผม
จีวรมาชุดหนึ่งพัน
อันนี้จะเป็นชุดผ้าไตรที่ไปซื้อ เมื่อเช้า
ครับ
ก็เหยียบสองครั้งถึงโบเชตเลย
อืม
<laughs> อันนี้ราคาที่หลวงปู่บอกว่าจีวรนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ในความฝันเนาะให้เป็นแนวทางแล้วก็ตัวเลขที่มากับจีวรจะเป็นแบบนี้ ศูนย์หนึ่ง
เลขหลวงปู่เลยตัวส่วนหนึ่ง
ครับศูนย์หนึ่งแต่ผมไปเขียนหนึ่งศูนย์ก็อันนั้นกลับเอาเนาะ <laughs> ครับอันนี้ความฝันแล้วก็ได้ถวายหลวงปู่กับพี่แตงน้อยคือพอดี พี่มาก็เลยให้เขาเป็น เจ้าภาพร่วมบุญด้วย ครับก็เลยถวายอันนี้ก็ผมจะขึ้นถวายข้างบนอีกทีหนึ่ง ครับ
อืม สองเจ็ดแปด
มีเขียนไว้ในกระดาษไหมคะพี่ทัศน์ ตัวนี้
มีเขียนอันนี้คือให้ดูในในนี้ก่อน
อ๋อ
ที่ผมเขียนไว้มาปุ๊บผมเขียนไว้เลยแต่เช้า
อืม
พอดีพี่แตงน้อยมาก็ จับปิงปองทะเบียนรถเหมือนกันหมด
อืม
แต่ทะเบียนรถแกหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
ครับแต่ตัวนี้เจ็ดแปดแกไปจับ เขย่าเซียมซีก็ได้หนึ่งเอ หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ก็คือเจ็ดแปดเหมือนกัน
อ๋อ
ช่องบ่าวศักดิ์
ครับผม
แล้วก็อีกช่องหนึ่ง ทำไมคุณทัดเขียนอย่างนั้น อันนี้ท่านบอกแบบนี้ผมต้องเขียนแบบนี้
อ๋อ
แต่ออกไม่ออกไม่รู้
เป็นเก้าเป็นหกเป็นแปดเนาะพี่ทัศน์
ครับ
เก้าเป็นหกเป็นแปด
แต่ราคาที่ โค้งสุดท้าย
นี่ครับผมจัดเลยนะครับผม
ฝันว่าปู่ให้ซื้อ
เม็ดเดียว
ชุดผ้าไตรจีวรมาถวายหลวงปู่
อืม
ด้วยราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ครับ
แต่ตัวเลขแปด กับเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเลย มันอยู่ในตัวเดียวแต่ถ้าซื้ออย่างนั้นมันเยอะเราก็เอาแบบนี้เลย
อืม ดูดูดี
ครับ
ๆอืม
หนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งเนี่ยอันนี้เห็นกับผ้าไตรที่มาจริงๆอยู่ในผ้าไตร
อืม อืม
อันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผม
ครับถ้าชอบโค้งสุดท้ายก็จัดตัวนี้แต่ถ้า
ชมครับวันนี้เรามาที่บ้านของ อ่าแม่ผมหอมนะครับผมเป็นคนที่ผมยาวนะครับท่านผู้ชม นะครับผมเป็นคนที่ผมยาวแม่ผมหอมใครที่เคยได้เห็นผ่านคลิปผมก็จะคุ้นๆหน้าคุ้นตานะครับท่านผู้ชมครับหลังจาก วันนี้ก็เลยได้เดินทางมาให้กับ เอฟ ซี เลยนะครับผมเพื่อจะมาตาม แนวทางงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์
เปิดโชคลาภไปดูแลไม่ได้แม่เด้อ
แม่ วันนี้ทางรายการ
แม่ร้องไห้แล้วครับผม
มาขอโชคลาภแม่นะ
มาแล้วครับ
ขอให้แม่ได้เปิดทิศเปิดทาง เปิดทั้งสี่ทิศและแปดทาง เปิดมาสู่สารทิศร่างของแม่น่ะ จะได้อาสมใหม่ทำที่ใหม่ให้แม่อยู่นะเอ่อขออัญเชิญนะแม่นะเอ่อเอาเกษาเอ่อเขียนตัวเลขนะแม่นะ เชิญมนต์นะคะ เชิญนะแม่นะ
โอ้นะครับ
สองศูนย์
สาธุ
สองศูนย์นะคะ เอฟ ซี
สองศูนย์
สองศูนย์ตัวเดียว
สองศูนย์
นี่ไม่สามตัวไหน เจ็ดครับเจ็ดตัว
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดเก้าค่ะ
เก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าสาม
สาม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ด
เก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สามตัวเจ็ดเก้าสองสองตัวสองศูนย์นะคะ
สามตัวเจ็ดเก้าสอง
เดี๋ยวไปรอสมุดอีกครั้งหนึ่ง สองศูนย์กับเจ็ดเก้าสองครับ อืมลงครับที่นี่หลังตกด้วยนะครับแล้วก็ ลาลูกหลานขอให้แม่เด้อ
อ่ะ ค่ะพระแม่ ท่านกำลังมา
แม่ดีใจใช่ไหมคะแม่
แม่รู้สึกดีใจมาก
ดีใจ
ดีใจมากที่สุดเลย
อืม
แม่คะเดี๋ยวพาร่างไปนั่งข้างบนก่อนนะคะแม่นะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่ง
เดี๋ยวพาร่าง
ร้อนนะแม่เนาะแดดร้อนนะคะ
ไปดูนะครับไปเขียนใส่ที่
บัตรเปียก
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
สองศูนย์แล้วก็
สองศูนย์
สองแล้วก็เจ็ดเก้าสองนะครับผม
เก้าสองสองศูนย์
อ่ะเราไปหาแม่กันเนาะ นะครับผม
จำได้ไหมคะ
แม่จำได้ไหมช่วงที่เขียน
จำได้
อืม
แม่เขียนเจ็ด
จำได้
อืม
เก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
แล้วก็อะไรอีกแม่
สองศูนย์
สองศูนย์อืม
จำได้อยู่
สองสองสองศูนย์ไม่จำได้
ครับผม แสดงว่าเป็นตัวเดียวกันกับในกระดาษที่ทางทีมงานเราเขียนให้แม่อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวให้แม่โชว์ตัวเลขให้ดูเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอ๋อได้ตัวนี้เลยครับผม เจ็ดเก้าสองแล้วก็สองศูนย์นะครับผม แคปไว้เลยครับท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชค นะครับฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจะ นำไปเสี่ยงโชค
วันนี้
วันนี้เพื่อนบ้านก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก่อนหน้านี้แม่ฝันดีไหมครับก่อนที่จะถึงวันที่ทำพิธีวันนี้
แม่ฝันดีมากเลย
วันนี้วันพระเนาะ
ฝันดีมากเลยอืม
วันนี้ตรงกับวันพระด้วยแม่
ฝันฝันยังไงบ้างแม่แม่พอคร่าวๆได้ไหม
แม่ฝันว่าจับกบกับเขียดได้ใส่กระป๋อง
อืม
ได้ครึ่งกระป๋อง
ครับผม
ก็เลยแม่ให้เจ็ดเก้าไง
อ๋อ
อันนี้ตัดเล่นด้วยนะเจ็ดเก้า
เลขตรงกันอีก
ครับผม
จับได้สองอย่างกบทั้งกบทั้งเขียดเลย
ทั้งกบทั้งเขียดเลย
อืม
โอเคเลย
เต็มกระป๋องเลย
อืม
ฝันว่าจับกบจับเขียดได้เต็มกระป๋อง ได้ทั้งสองอย่าง
อืม
นะครับ
ก็เลยแม่ให้สองศูนย์
อืม วันนี้ขอภาวนาให้ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แต่ ค่ะ
ครับผมเหมือนกับที่แม่ฝันเลยว่าได้ทั้งสองอย่าง
จ้ะได้สองอย่าง
ครับผมขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ได้ทั้งสองอย่าง
ครับผม
ล่าง
ดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดี
สวัสดีอีกรอบค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี เด้อถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ได้เลข เลขหกครับผม ถ้าเห็นมานอนเห็นบนอยู่ในกล่องวิ
ก็บ่ชัด
เออแต่ว่าเป็นเลขหกแหละ
บ่เป็นหยังแต่เป็นเลขหกใช่ไหม
เลขหกครับผม
เลขหกหรือเลขเก้า
เลขหก
เลข บอเลขหกหรือเลขเก้าก็ได้
อืม เนี่ย ตกจากหัวปอกเลย
บอ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม เป็นน้ำปูเด้อ มุมเก่าอีกเหรอ เลขเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
พศเก่าเบาสัก
พ่อสอเก่าเสย
พศเก่าค่ะบ่แน่ค่ะ
หกเจ็ดนะครับเด้อ
เอียงก็เกิดขึ้นได้ละเนาะ
นี่ครับ กินเด้อปูเอ้ยผลกล้วยผลขนมปัง ยังก็ยังมาให้ปูมานี่ ต่อไปดูแลสิได้มาหาปูตลอดแล้วว่างแล้วบัดนี้เนาะ
จ้ะ
มานำขอโชคขอลาภนำปูมาเยี่ยมยามถามข่าว
ปูสู
โอ้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับองค์ใหม่ บ่แน่นอนเด้ครับผู้ชม โอ้ทอเพิ่งจะหน้าตาปูไหม อืมนี่ครับแววตาปูไหม
โอ้ ปูคือได้วิวดีแท้
เนาะ
งามเนาะ
งามแฮงครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเอ้าให้เดวิโชว์ตัวเลขผมก่อนสัก ได้เป็นเลขใครละไม่เอาไม่เต้นนะไม่ตัวหนึ่งบน
นี่ค่ะตัวเลขที่ได้
หก
เจ็ด
สองห้ากับหกเจ็ด
ค่ะเซมซี่ได้หกเจ็ด
เนี่ย
หรือว่าเก้าเจ็ด แล้วก็ทูบนี่หกสองห้าหรือว่าศูนย์สองห้าแต่บ่ได้ลงไว้ศูนย์เลขศูนย์นะ
อืม
บ่ได้ลงไว้
เพราะว่าให้ เอฟ ซี มันเบิ่งในหันเอาก็เลยมันก็มันคล้ายๆเลขนะอีหลี
ค่ะ แม่นค่ะ
คล้ายๆเลขศูนย์อีหลีแหละ นะครับผมเป็นแนวทาง
แนวทางเท่านั้นนะคะ
แม่นครับผม
แนวทาง
ปู่โสมครั้งแรกศาลหลังใหม่ นะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆรวยๆทุกท่านเด้อนะครับผมวันนี้นะครับผมจะลาท่านผู้ชมกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ